เฉพาะผู้รูปหน้าจาสงสี่ซอกอันนี้สงขนาดไหนก็อาตมาก็ไม่ทราบเหมือนกันวานจริงบาลีไม่ได้บอกว่าพระเล็กพระใหญ่ในสงเท่ากันไม่เท่าใช่ไหมพระเล็กก็พระพระใหญ่ก็พระหนึ่งนิ้วก็รูปพระพุทธเจ้ายี่สิบวากรูปพระพุทธเจ้าก็ไม่นไปส้างขนาดไม่เร้าในสง ้นนีอท่านมายกำหนดเองว่าการชำระนี่สงถ้าใช้พระพุทธรูปสี่สองรือพระประธานมาตรฐานไี่ใช้ได้แต่ต่อมาเมื่อคนหญิงบุญช่วยอย่าตายไปเยี่ยมท่านแล้วก็เวลาเข้าห้องพักก็นั่งนึกว่าคนนี้ถ้าตายแล้วจะไปไหนในตอนดูก่อนไอ้ตายนะ่าตายกันแน่ถ้าต,ตายแล้วจะไปสวรรค์ไปรบไปปมนิพพานก็ว่างกันไป คนตั้งเจอยุญหนักพอเห็นว่าคนนี้ตายจะไปไหนเห็นพระเจ้าส่นมาน,นต่างของเข้าสี่วามแต่ใ่ไม่รู้พุดแต่เป็นรู้แต่ยาวเลยใสายมากแล้วก็สวยแสงสว่างมากแล้วก็มือนิ้วชีว้ไปที่หนังสือหนังสือเขียนว่าพระจำละนี่สงเข้าสร้างแล้วไอเรากนแต่ถ้าเชี้เฉยๆประมาณสักห้านาทีท่านเฉยเราก็ต้องเฉยเหมือนกัน พระพุทธเจ้าเลยถ้าไม่พูดเนี่ยเราก็พูดไม่ออกเหมือนกันโดยความเคารพพอ,อท่านหายไปท่ามหารรชกับไรายกดองค์แทนจึงถามท้าเวสุวรรณว่าที่พระพุทธเจ้าท่านชี้ที่หนังสือว่าพระชำระนิสง์เขาสร้างแล้วหมายความอย่างไงท้าเวสุวรรณท่านก็นเลยตอบว่าพระชำระนิสงฆ์อรหัตุหน้าตาเป็นสี่สองนไปถ้าทําแล้วตัดกรรมที่เป็นอุศน์เก่าทั้งหมด คือบาปเก่าๆที่เราทำมาแล้วไม่สามารถจะนำลรงาวายภูดได้ต่อไปคล้ายพระโสดาบันครั้งนี้เว้นไว้แต่เราจะทำใหม่นการมัะนั้นมาทำที่วัดนี่ครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองก็ปรากาศรากว่าเงินนี่ไิใช้สามอย่างคือสังฆทานที่หาทานและธรรมทานพอครั้งนี้สันบอกไม่ได้ต้องเพิ่มอีกอันหนึ่งคือสร้างพระรูก และพุทธรูปที่สร้างต่อไปนี้หน้าตักไม่มีน้อยกว่าสี่สอบดันงนั้นขาก็ด่าโยงพุทธบริษัทตั้งใจตามนี้นะ